สวัสดีครับผมบิ๊กทีทีนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปทริปมะพร้าวน้ำหอมกันนะครับผมอันนี้ทีมงานผมครับผม นี่อันนี้พี่ปอนะครับบอสใหญ่ของผมนะครับ TT Scooter นะครับ
วัยรุ่นทรงเอ
นี่ อันนี้นะครับช่างโอ๊ตนะครับ
ครับ
แฟนคลับที่ร้านต้องรู้จักแน่นอน นะครับผมเดี๋ยวมีบอลทีทีเนี่ยไปรอตรงนู้นแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูนะผม อันนี้มาถึงจุดรวมนะครับจุดแรกหน้าโรงเรียนสตรีวิทยานะครับแมคโดนัลด์ ราชดำเนิน คือกลุ่มพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่จะร่วมทางกันในวันนี้ นะครับ นี่มีรถขี้โกงมาคันหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
วันนี้ไปไหนนะครับ
วันนี้ไปอัมพวานะครับ ท่าทางจะอัมพวาแน่ครับ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเอาผ้ามาให้ชมกันครับผม
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay.
แวะพักจุดที่ 2นะครับ ที่ปั๊มบางจากตรงนครชัยศรีนะครับผม
Can we be together all the way?
พักเครื่องกันหน่อย แวะกินน้ำนะครับเดี๋ยวรออีกกลุ่มหนึ่งมา
I know you feel this movement right here.
เจอกันตรงนี้ อีก
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset color sky. Chilling by the ocean, driving Up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. Now it feels alright, alright, alright. Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay.
วันนี้มาร้านชื่อทานพวานะครับ ชื่อร้านว่าทานพวา
Can we be together all the way?
อยู่ที่อัมพวานะครับผม
I know you feel this movement right here.
ที่ร้านบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ป๋า
ก็ตอน นี้ถือว่าโอเคระดับนึงนะครับ
You just be vibing, reaching, reaching for something
เพราะว่าเรามาร้อนๆมาใจเย็นๆก็น่าจะดีขึ้นครับ
within you.
ไม่สบาย ปวดหลังนี่ครับปวดคอครับปวดคอ
โอ้โหไปทำอะไรมาครับผม
ไม่รู้ก้มเก็บเหรียญครับเหรียญหล่น
Be vibing, reaching, reaching for something within you.
ใส่
อันนี้เป็นขนมนะครับ
In California,
อันนี้เมนูนะครับผม
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. Now it feels alright, alright, alright.
โอ้โห งั้นเลยเหรอ ไอบอลทำอะไร เออบรรยากาศเป็นแบบ ในสวนนะท้องร่อง บรรยากาศท้องร่องในสวนนะน้องบอลลง
มันไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่มันมัดไว้ ได้ดิบอลเหี้ย
มึงจะพายไปไหนมันมีอยู่แค่เนี้ย
มีซอน
ลงน้ำที่ลงน้ำโชว์แบบคอนเทนต์มันจะได้แบบดูหน้าดูหน่อย
นี่ครับ อุ้ม เอาเป็นตำนานของทริปนี้
เอ้ยเอ้ยแม่งซน
ไม่
ไอ้สัตว์
<laughs>
แม่ไปไหนครับเนี่ย ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลเหี้ยไอ้บอลไอ้เหี้ยเดี๋ยวล่ม ไอ้บอล เหี้ยกูเข้าท่าไง
เฮ้ยบอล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 เอาใหม่ได้บอล
เอา แน่ อย่ามาแกล้งกูดิ เนี่ย โอ้ยนึก ได้ยังไงวะ
<laughs> ไอ้สัตว์มอไซค์น่าจะไม่รอดฝึกไปเรือต่อเลย
บอลเท่านั้น บอลเอากูขึ้นเถอะกูขอร้อง
ตรงที่เคยไปปลายางเราแล้วนะเคยไปถอดยาง
โอ้โห
สะพาน ตากสินนะ
บอกลูกค้ารอแป๊บนึง เดี๋ยวไป service ให้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าว
อร่อยไหมครับ
เยอะ
หมูอร่อยว่ะพี่
ตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ
เฟ่ทีมหน้าเขาเอาเจสกี้มา
ขอให้โอ๊ตมันขี่นะ
เราเป็นวัยรุ่นซีดู
มาแวะที่สุดท้ายนะครับก่อนกลับบ้านก็คือ มาทานข้าวกัน ที่ ตลาดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผม ซึ่งทริปที่แล้วก็มากินข้าวที่นี่ไปแล้วนะครับทริปนี้ยังติดใจรสชาติที่นี่อยู่ จึงต้องมาใหม่ เหมือนเดิมครับกินเหมือนเดิม ที่รถที่มาร่วมทางกับเราตอนนี้ก็เหลืออยู่ ประมาณนี้แหละบางคนแยกย้ายกลับไปบ้างแล้ว เพื่อนๆที่ขี่เวสป้าถ้าอยากสนใจมาขี่ทริปด้วยหรือชวนผมไปขี่ด้วยก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ หรือติดตามกัน ได้นะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะครับผม จบทริปนี้ด้วยการซื้อของฝากนะครับ ลากันไปด้วยภาพนี้นะครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายทุกคนครับ เดินทางปลอดภัยครับทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพจ TT Scooter Service ด้วยนะครับผมชอบหรืออยากจะให้ทำรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ลาด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
Second I know I feel the beat.